อบปลาซาบะนะคะ แทนปลาทูแล้วก็จะตำน้ำพริกกะปิค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะ มีกระเทียม มีพริกนะ แล้วก็ ไม่มีกะปิได้ไงนะ แล้วก็มีผักนะ ก็ทำตามมีตามเกิดเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลปึก ปึกหรือปี๊บก็ไม่รู้แหละนะ แล้วยายหนูก็จะมาหั่นซอยๆมันแบบนี้นะ เอาใส่ในน้ำพริก เดี๋ยวจะซอยแบบเนี้ย เก็บใส่กระป๋องอันนี้เอาไว้ใช้วันหลัง อันนี้ก็เป็นน้ำมะนาว น้ำมะนาวที่คั้นเอาไว้ ใส่ขวดแช่แข็งเอาไว้ พูดได้ทุกคลิปเลยนะ ไอ้น้ำมะนาวคั้นใส่ขวดแช่แข็งนะพูดทำไม บอกทุกคลิปเลย <laughs> ใส่ไปบ้างแล้วนะเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้เติมอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวมาลองชิม อ่อนเปรี้ยว นิดนึง อ่อนหวาน แม่ยายหนูจะตำน้ำพริกกะปิเนี่ย ออกทางแบบว่า เปรี้ยวหวานรสกลมกล่อม แล้ววันนี้ทำไมมันอ่อนหวานเนาะ น้ำตาลมันยังไม่ละลายแล้วมั้ง ดูปลาก่อนปลาไหม้ อบปลาแซลมอนเอาไว้แล้วก็พอดีเจ๊ต่อยมาเยี่ยมนะ พอเจ๊ต่อยกลับไปเสร็จปุ๊บเอาตายหามาเปิดตู้ดู <laughs> ปลาไหม้ <laughs> ไม่ไหม้หรอกคือมันเขาเรียกว่ามันเหลืองเกินไปนิดนึง เอาหวานอีกสักนิดนึง เจ๊เขาชมบอกลุงชักหล่อ She say you handsome.
Oh, she did, huh?
Yeah. น่าจะได้แล้วแหละ ที่หนูทำต้มจืด ผักไอ้ตั้งโอที่มันเหลืออยู่เนาะ นี่ทำต้มจืด อันนี้น้ำพริกกะปิเสร็จแล้ว เดี๋ยว หิวข้าว ก็จะ รอให้ต้มมันเย็นลงสักหน่อยหนึ่งอ่ะลืมปลาซะแล้ว เสร็จแล้วน้ำพริกกะปิ ปลาซาบะแทนปลาทูแล้วก็ต้มจืดผักตั้งโอนะเดี๋ยวมาทานกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวกันน้ำพริกกะปิ นะแล้วก็มีต้มจืดมีปลาซาบะ เดี๋ยว แบ่งเอาไว้ให้ลูกคนละตัวเพราะว่าปลานี่ซื้อมา แพ็คหนึ่งมันมี3ตัวเนาะยายหนูอยู่คนเดียวเอาตัวเล็กไว้ เอาตัวใหญ่ให้พี่มดเพราะพี่มด3คน ตัวกลางเอาไปให้พี่เอ็มพี่เอ็มก็อยู่2คนกับฮาร์ด ก็ทำอะไรกัน นี่เนี่ยต้องเผื่อลูก พี่เอ็มอยู่ไกลไม่รู้ว่าจะมาเอาหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็เพิ่งยังไม่4 โมงเลย นี่ข้าวเช้ายายหนูนะ เพราะว่ายายหนูตื่น ประมาณเกือบเกือบเที่ยง เกือบเกือบเที่ยงทำความสะอาดบ้านทำนู่นนี่นั่น เพราะว่าเจ๊ต่อยเขามาเยี่ยม เดี๋ยวเจ๊ต่อยคือใคร เดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกคลิปหนึ่งนะ
Go. กระโดดกระโดดกระโดด
ทำงาน